ไม่ได้เกิดมามีทุกอย่าง ไม่ได้เกิดมาดีพร้อมเหมือนใครใคร ไม่ได้มีค่าคู่ควรเหมือนใครใคร บางคน ไม่ได้อยากเป็นคนสำคัญ
เรื่องของความรักเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้หรอก
เรนก็อยากจะรู้เหมือนกันล่ะค่ะว่าพี่ตั้นคือพี่ตั้นคนเดิมที่เรนเคยรักหรือเปล่า
รู้ตัวเองว่าอยากมีใคร
ตอนนี้พิมรู้ใจตัวเองแล้วล่ะค่ะว่าพิมต้องการอะไรกันแน่
ถ้าพิมตัดสินใจดีแล้วพี่ก็ไม่ยื้อพิมให้อึดอัดใจหรอก
ทุกครั้ง เพิ่งรู้วันนี้
เรื่องราวที่เกิดขึ้นคงทำให้พี่คิดได้แล้วก็กลับตัวเลิกยุ่งกับผีพรายสักทีนะคะ
ไม่ได้เกิด
สวัสดีค่ะพบกับกาละแมกับเปิดกองวิกสามนะคะวันนี้ละครที่เราจะมาคุยกันเป็นละครแนวสยองสักนิดหนึ่งนะคะแหมบรรยากาศของเราในวันนี้ก็เข้ากับละครเรื่องนี้เงาพรายนั่นเองผลงานล่าสุดของผู้จัดพี่ปิ่นณัฐนันท์แห่งค่ายทีวีซีนนะคะวันนี้มีสองหนุ่มที่แบบหล่อกินกันไม่ลงแล้วไม่รู้เขาจะกินกันด้วยหรือเปล่าหรือว่าเขาจะมากินดิฉัน <laughs> เสียเวลาเหลือเกินที่จะมาหัวเราะมาคุยกับเขาเลยดีกว่าคุณหนุ่มศรรามเทพิทักษ์และคุณตุ้ยเกียรติกมล ล่าทาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตกลงกินกันลงไหมคะ
<laughs>
<laughs> นี่เป็นครั้งแรกของคุณที่มาโคจรเจอกันใช่ไหม
ใช่ฮะใช่
ครับสำหรับส่วนตัวผมนี่ดีใจมากครับเพราะว่า
เออ
ดูผลงานพี่หนุ่มมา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 หลายหลาย
ค่ะ
ครับ
เรื่องอยู่พอสมควรแล้วมัน
ตั้งแต่เราเด็กๆเลยใช่ไหม
ก็ <laughs> อย่าพูดขนาดนะ
ครับ
คือแบบพอพอวันหนึ่งได้มาร่วมงานกันก็ค่อนข้างจะรู้สึกภูมิใจฮะแล้วเป็นเกียรติกับตัวเราเองว่าได้วิชาจากพี่หนุ่มเยอะเลยเรื่องนี้
อ่า เน่วิชาการอำคนเนี่ยเหรอคะแกล้งคนอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ
อันนั้นพอมีอยู่บ้าง
อ่า
ฮะถ้าก็ยังพอไปกับพี่หนุ่มได้แต่เรื่องวิชาในการแสดงเนี่ยค่อนข้างจะได้เยอะเลย
อ่าคุณดีใจที่มาเจอเขาถามเขาบ้างไหมคะว่าเขาดีใจไหมคะที่มาเจอคุณ
ครับ ก็ต้องดีใจสิครับ
อ๋อต้องดีใจนะคะ
ครับผมก็ได้ทำงานกับตุ้ยแล้วก็ได้เห็นเขาตั้งแต่ตอนที่เขาเอ่ออยู่ที่บ้าน af นะครับก็เห็นการพัฒนาความตั้งใจของเขาแล้วก็พอได้มีโอกาสมาร่วมงานเขาจริงๆแล้วเขาก็เป็นเด็กที่มีความตั้งใจสูงมาก
อ่า ค่ะ อ่า
ครับผมแล้วก็ทำงานกันก็เป็นพี่เป็นน้องกันก็อยู่ในอยู่ในวงเดียวกันก็อำการเล่นกันสนุกสนานครับผม
อ่ะเงาพรายในครั้งนี้คุณรับบทเป็นใครยังไงกันคะ
ผมรับบทเป็นศักยะครับ
สักยะ
ครับซึ่งศักยะนั้นจะเป็น ผู้ชายที่ มีความต้องการ
อืมทางอะไรคะ
ทางทาง
ทางด้านไหนคะพูดออกมาเร็วๆค่ะ
ทางทุกๆด้านครับ
อ๋อค่ะ
ทั้งทางที่ทุกๆสิ่งทุกอย่างไม่เอื้ออำนวย
อ๋อแต่อยากได้ตลอดละ
เป็นคนที่มีความโลภมีความทะเยอทะยานสูง
เออ
ครับจนกระทั่งได้ไปรู้จักกับสิ่งลี้ลับคือพราย
อืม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 
ซึ่งเป็นสมบัติหรือว่าเป็นมรดกจากบรรพบุรุษ
ค่ะ
ครับซึ่งเป็นบ้านเก่าของคุณปู่
อืม
ก็พอรู้จักกับสิ่งลี้ลับแล้วเนี่ยกลับใช้สิ่งลี้ลับในทางที่ผิด
อืม
ให้ดลบันดาลในสิ่งต่างๆ เราต้องเข้าไปทำความล่วงเกินหรือทำให้ชีวิตของคนมีผลกระทบกระเทือนในทางที่ไม่ดี
เออ คุณก็เป็นคนชั่วเนี่ยสิคะในเรื่องนี้
คุณเน้นมากเลยครับคุณกะละแมครับออกเสียงเน้นนะฮะ
ใช่ไหมคะ ทำไมเราไม่
เน้นหนัก
ทำไมเราไม่ใช้พรายก็อย่างเช่นว่าใช้พรายกระซิบอะไรอย่างเงี้ยคะไม่ใช้เข้าไปทางนั้นเหรอ
เขาก็กระซิบครับ มันคือกระซิบเป็นมโนธรรมไงฮะ
อ๋อเหรอ
สมมติว่าผมเห็น
อ๋อที่เขาบอกว่าพรายกระซิบคือพรายมากระซิบอย่างนี้จริงๆเออ
ใช่กระซิบครับกระซิบเป็นตัวตัวมโนธรรมที่มันต่อสู้กันว่าเอ๊ะเฮ้ยอยากได้เพราะเพื่อนเนี่ยคอยให้ความช่วยเหลือเราแต่เพื่อนมีแฟนสวยเหลือเกิน
อืมอืม อยากได้ของเขา
อยากอยากอยากได้แฟนเพื่อน
เออเออ
เฮ้ย จะจีบดีหรือไม่จีบดี
เออ
มันเป็นเสียงกระซิบที่มันก้องในหูฮะ
อ๋อ
ทุกความปรารถนาของท่านต้องเป็นจริง
พี่ตั้นคะ คุยกับใครอะคะ
กระทั่งก็หักหลังเพื่อน
เออ
เพื่อนก็อุตส่าห์
นี่เล่ามาจบเรื่องแล้วจบ
เอาสิเอาสิจีบสิพิธีกรจีบสิอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยฮะพี่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อะไรนะไม่เอาเอออ๋อเขาบอกอย่าอย่าเขาบอกไม่เอา
ครับ
อะไรนะถึงไม่สวยก็เลือกอ๋อ
โอ้โหครับ
ครับดี ซึ่งซึ่งก็จะเป็นอย่างนั้นซึ่งจะแตกต่างกับ character ของตุ้ยมากซึ่ง character ในเรื่องของตุ้ยเป็น
เออ เป็นอะไรคะ
รัฐครับเป็นหนุ่มหนุ่มนักธุรกิจครับซึ่งค่อนข้างจะเป็นดูอบอุ่น
เป็นรัฐ อืม เออ
ฮะแล้วก็
รวยมากฮะ
รัก รวยมากๆแล้วก็รักเพื่อนรักแฟนแล้วก็
เออ เออ เออ
รักซะจนแบบว่าไว้ใจทุกอย่าง
คือชีวิตคุณดีอะ perfect
มีน้ำใจกับเพื่อน
ครับ
อ่าเป็นคนดี
ฝูงเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
อ่า
มองโลกในแง่ดีเสมอครับก็จะไม่เคยคิดว่าใครไม่ดีหรือว่าอะไรยังไงเราจะมองทุกอย่างดีหมดแล้วก็
อ่า ค่ะ
รักเพื่อนรักพ้องรักแฟนแล้วก็ให้ได้ทุกอย่าง
อืม
จนสุดท้ายความความยอมที่เรายอมทุกอย่างเนี่ยกลับย้อนเข้าเข้าสู่ตัวเรา ฉันถามแกหน่อย ฉันไม่ทำอะไรให้แกโกรธ ฉันไม่ทำอะไรให้แกแค้นนักหนา แกถึงทำกับเพื่อนขนาดนี้
บางที ผู้หญิงเขาก็ต้องการเลือก
ไอ้ตั้น โอ้ ฉันเสียใจมากนะที่แกทำแบบนี้
ละครเรื่องนี้เอาจริงๆเลยนะมันมีความสนุกตรงไหนยังไง
ตุ้ย
ครับผมถ้าเกิดเอาแบบง่ายๆเลยก็คือ
เออ
เรื่องเกี่ยวกับพูดผีปีศาจเนี่ยจะเป็นอะไรที่เป็นการนำเสนอในรูปแบบถ้าจะบอกว่าเป็นละครผีมันก็ไม่ใช่
เออ เออ
ถ้าจะพูดถึงละครที่แบบเกี่ยวกับวิญญาณเนี่ยถ้าเห็นปุ๊บจะต้องเห็นหน้าเละๆนู่นนู่นนี่นู่นนั่นมาแต่สำหรับเรื่องนี้เงาพรายจะมีการนำเสนอในรูปแบบที่
เออ
ให้รู้สึก พะวงแล้วก็พิศวงโดยการที่ไม่ต้องเห็นก็ได้อะไรเงี้ย
มัน มันคล้ายๆกับชีวิตของคนเราปัจจุบันบางทีเราก็เหมือนกับว่า ได้ยินเสียงใครวะหรือว่าแบบที่เหมือนเราคุยกับอะไรเงี้ยในชีวิตเราบางคนบางที
อะไร
ครับ
บางทีเราก็จะมีการแบบคุยกันเองกับตัวเราเอง
ครับ
คุณเป็นไหมคะหรือฉันเป็นคนเดียว
เป็นเป็น
ก็เป็นบ้างใช่ไหมคะ
ฮะ
มีครับมีครับ
เออเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็จะดูเหมือนแบบเฮ้ย เรามันก็คล้ายๆกับไอ้เรื่องนี้เหมือนกันนะ
ใช่ฮะแล้วก็แล้วก็ที่สำคัญคือก็จะทำให้เห็นถึงจริงๆละครเรื่องนี้ก็อิงมาจากชีวิตจริงของ
ใช่
อืมอืมอืม
มนุษย์เรานี่แหละฮะกับ
ใช่ครับ
รักโลภโกรธหลงความไม่รู้จักพอของของการดำเนินชีวิตบนโลกนี้ฮะ
อืม อืม อืม
ซึ่งก็ทำให้เห็นถึงตัวละครแต่ ละตัวที่ชี้ ถึงชีวิตจริงๆของมนุษย์
ครับ
อืม
มันก็เหมือนจากจุดเล็กๆที่เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
อย่างสมมติว่าเราอยากมีนาฬิกาสักเรือนหนึ่ง
อ่า
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเก็บตังค์ซื้ออย่างประหยัด หรือว่าเก็บหอมรอมริบจากด้วยการทำงานหนักของเรา
ค่ะ
นะครับกับการที่เราต้องไปยืมสตางค์คนอื่นหรือว่าไปโกงคนอื่นเข้ามา
อืม ค่ะ
เพื่อได้มาซึ่งนาฬิกาเรือนเดียว
อืม
อันนี้แค่นาฬิกานะครับ
ค่ะ
มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชีวิตของคนคนนี้
อืม
อาจจะมีความอยากได้หรือมีความโลภมากขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้
อืมอืม อืมอืมอืม
และที่สำคัญที่ละครเรื่องนี้น่าสนใจก็คือว่า ในเรื่องของการทำเทคนิคพิเศษที่ตุ้ยบอกครับ
ค่ะ
มันคงจะไม่ใช่ผีโผล่มาเป็นตัว
เออเออเออ
แล้วก็วิ่งกันสารพัดแล้วก็แบบว่าโผล่มาแว่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับที่มันสามารถเกิดขึ้นได้จริง
แหว อะไรเงี้ยเออไม่ใช่งั้น เออเออเออ อืมอืม
ครับผม
เอาละค่ะเราฟังสองหนุ่มกันไปแล้วนะคะเราไปฟังผู้จัดกันมาบ้างดีกว่าว่าเขาจะบอกยังไงว่าละครเขาเนี่ยสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราไปพบกับพี่ปิ่นนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกับสองหนุ่มนี้ต่อได้ข่าวว่าศรรามเนี่ยเห็นมาร์กี้ครั้งแรกก็ไม่ชอบขี้หน้าเขาแล้ว
เฮ้ย
อ้าวดิฉันได้ยินมาอย่างนั้น มีคนบอกมาแถมพ่อตัวเองก็เล่นละครด้วยยังไปแกล้งพ่อตัวเองอีก
ไม่ใช
คุณนี่มันชั่วทั้งในจอและนอกจอจริง
่
มันแค่ในเรื่องพี่
อะไรฮะ
ๆไม่รู้อ่ะดิฉันได้ยินมาอย่างนี้ส่วนตุ้ยเป็นคนดีจริงหรือเปล่าเป็นความดีแอบแฝงไว้หรือจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไงกันแน่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
เรื่องมันสนุกด้วย แล้วก็มันให้แง่คิดอะไรต่างๆ โดยเฉพาะความโลภของคน ก็เลยคิดว่าถ้าเราได้นำขึ้นมาทำเป็นละคร ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับ ทั้งคนดู แล้วก็ให้ความสนุกความบันเทิงด้วย มันจะมีตัวพลาย มันจะมีผี มีเอฟเฟกต์ มี ซี จี มีอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วมันก็จะแปลกกว่าเรื่องอื่น คือ คือมันมีตัวพลายเนี่ยแหละ มันต้องเรียกว่าเป็นพระเอกของเรื่องเหมือนกัน เพราะไอ้พลายเนี่ยมันจะมาทำความเดือดร้อน มันจะทำให้คนหรือพระเอกเนี่ยในเรื่องหรือตัวเอกของเรื่องเนี่ยมีความโลภ
ไม่ได้เกิดมามีทุกอย่าง ไม่ได้เกิดมาดีพร้อมเหมือนใครใคร
เมื่อสิ้นข้าไปแล้วจะไม่มีใครหยุดยั้งมันได้อีกทำลายมันซะก่อนที่มันจะทำลายทุกคน
หนุ่มศรรามเนี่ยเขาเป็นคนที่กลัวผีมาก ยังไงยังไงก็ไม่ยอมเล่นเรื่องผี พี่ติดต่อเข้าไปเขาบอกว่า โอ้โหไม่ไหวครับ เล่นเรื่องผีเนี่ยหนุ่มขอเลย แล้วก็คุยกันไปคุยกันมาจนในที่สุดเขาก็ยอมเล่น เพราะว่าเอ่อก็ก็อธิบายให้เขาฟังว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้เป็นผี และคนที่ร่วมเล่นด้วยก็ไม่ได้เป็นผีแต่เล่นกับตัวพลาย นะซึ่งพลายเนี่ยเราก็จะไปทำ ซี จี อะไรแบบนี้ แล้วสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่ เหตุผลที่ที่เลือกศรรามก็คือ เขาอยู่ในวัยที่ที่ได้อะ คือจริงๆแล้วถ้าเด็กไปกว่านี้อายุเป็นวัยรุ่นหรืออะไรเนี่ย ก็ยังยัง ยังพี่คิดว่ายังไม่น่าจะมีความโลภหรือเกิดความโลภได้ง่ายเท่ากับคนที่อยู่ในวัยทำงานส่วนตุ้ยทำไมถึงเลือกตุ้ยตุ้ยเนี่ยเขาเล่นส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเล่น comedy เล่นนู่นเล่นนี่พี่ก็เลยอยากให้เขาเปลี่ยนบ้างเรื่องนี้เขาก็เป็นคนที่น่าสงสารแต่ก็เป็นนักธุรกิจ ก็ เป็นอะไรที่เปลี่ยนเปลี่ยนไป
บทสักยะที่คุณได้รับบทบาทมันมีความท้าทายไงแค่ไหนคะ
ครับ มีความท้าทายครับ เพราะว่า ไม่เคยเล่น บทแบบนี้มาก่อน
อืม
ครับผม
ปกติคุณแบบเป็นพระเอกพระเอก
แต่บทสักยะนี่ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่ เเรามีความคิดว่า เราอยู่ในวงการนี้มานานแล้วก็ได้ละครมานานแล้วแล้วก็แฟนละครเราเนี่ยเราไม่อยากจะให้เขาได้รับชมอะไรที่มันจำเจ
ค่ะ อืม อืมอืมอืม
ใช่ครับพอได้อ่านบทนี้ซึ่งเป็นบทสักยะที่พี่ปิ่นยื่นมาให้
ค่ะ อืม
เป็นบทประพันธ์ของคุณแก้วเก้าพออ่านแล้วก็รู้สึกว่า มันท้าทายความสามารถดีเหมือนกัน
อืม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 
ที่เราต้องแสดงออกแล้วก็ตีความ
อืม
ให้กับท่านผู้ชมได้เข้าใจถึงตัวละครนี้ให้ได้ว่าจริงๆแล้วชีวิตของสักยะมันน่าสงสารนะ
อ
คนืที่เป็นแบบนี้มันน่าสงสาร
ม ไอ้คนที่แบบอยากได้ใครมีอยากได้ของคนอื่น
อยากได้นี่ก็คือทุกข์นะ
อะไรอย่างเงี้ย เออ
แค่อยากได้อะเหมือนเขาอะ
อืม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 
ก็ทุกข์แล้วอะ
อืม
วิธีการที่ทำให้ไม่ทุกข์คืออะไร
อืม
สิ่งต่างๆที่เราจะต้องแสดงออกมาแล้วให้ให้เป็นคติสอนใจคนให้ได้มันต้องถ่ายทอดออกมาให้ได้ครับ
อืมแล้วยิ่งตอนที่คุณโดนพรายครอบงำเข้าไปอีกเนี่ยมันยากไหมมันยังไงมันแค่ไหนมันเหมือนกับมันต้องเล่นกับตัวเอง
ตอนแรกมันจะขัดแย้งครับ
เออ
ผมได้เป็นพัฒนาการระหว่างเป็นเลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ฮะ
จนทำด้วยความเคยชิน
อืม
ฆ่าคนด้วยความเคยชิน
เออเออ
จากที่ไม่เคยฆ่า
ค่ะ
ครับครับ
โอ้โหตายแล้วนี่พระเอกหรืออะไรกันแน่คะเนี่ยเราต้องติดตามเขาไปเรื่อยๆให้ถึงเลเวลสิบจนที่เขาแบบว่าเขาทำโดยที่เขาไม่
ครับ
ไม่รู้สึกรู้สาถึงความผิดความชั่วความเลวนะถึงตอน
ใช่แล้วบทสรุปของของคนที่ทำแบบนี้ก็สะสมดีฮะ
อืมอย่าเล่าตอนจบดิอย่าเพิ่งเอออย่าเพิ่งบอก
ก็ยังไม่ได้เล่าไงฮะ บอกแค่สะสมไงครับ
คุณอย่ามา spoil แถวนี้นะคะ
ไม่ได้ spoil คือ
คือตอนท้ายผมกับพี่หนุ่มได้กัน
นั่นไง
ฮะ
นี่มันละครอะไรคะ
ฮะ
ครับ
ได้เข้าฉากได้เข้าฉากด้วยกัน
<laughs> ได้เข้าฉากร่วมกัน
ครับ
ฮะ
อ๋อ
ครับ
คุณพูดมาก็ดีละ ตัวคุณเองเนี่ยในเรื่องนี้เป็นคนดีแต่ทั้งที่ผ่านมาตุ้ยคุณเล่นเป็นตลกโปกฮาคุณแกล้งคนนั้นแย่คนนี้คุณนี่คุณเป็นคนดีเลยเหรอเรื่องนี้เลยเหรอ
ครับผมก็ค่อน
คุณยากไหมเล่นเป็นคนดีเนี่ย
ค่อนข้างจะขัดอยู่พอสมควร
เห็นไหมมันขาดกับตัวจริงใช่ไหม
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าตัว character ของของของรัฐเนี่ย
อืม
มันเป็นอะไรที่ดีดีเกินไปอะฮะ
เออ
ดีซะจนเราเล่นเองเรายังขัดว่าแบบ คนเราจะยอมอะไรกันได้ขนาดนี้เหรอซึ่งแบบตัวเราเองเรายังไม่ยอมไม่ยอมอะไรขนาดเนี้ย
เออเออ เออ
บางฉากบางตอนเราเล่นเองเรายังแบบ บ้าเหรอมันยอมกันขนาดนี้เหรอไม่นะไม่ยอมนะอะไรเงี้ยเป็นเราเราไม่ยอมอะไรเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างจะต้องแบบ
เออเออ เออเออ เออ
กดตัวเองลงอยู่พอสมควรฮะและยิ่งแบบ
อืม ใช่ไหมความชั่วบางทีมันชอบผุดขึ้นมาใช่ไหม
ครับผมจะมีตัวดีตัวร้ายลอยขึ้นมา
ใช่ไหม
<laughs> ซึ่งแบบซึ่งแบบว่าจริงๆมนุษย์มนุษย์โลกเรามันจะมีทั้งตัวดีและตัวร้ายอยู่ในตัวอยู่แล้ว
เออเออ ใช่ใช่ เอาตัวไหนขึ้นมาเนาะ
ฮะ แต่อันเนี้ยมันไม่มีตัวร้ายแทบจะไม่มีเลยฮะซึ่งซึ่งเราก็ค่อนข้างจะขัดกับตัวจริงอยู่พอสมควร
เออ
ไม่ใช
ฮะแล้วบวกกับแล้วบวกกับว่าเราเล่นบทตลกตลกแล้ว
่ พูดแล้ว
เออเออเออ
ก็เคยเล่นร้ายกันร้ายสุดขั้วมาอะไรเงี้ยฮะแล้วพอมาเจอแบบดีแบบดีมากๆก็เลยแบบว่า
เออเออเออ อืมอืม
ต้องพยายามเปลี่ยนตัวเองทุกๆครั้งที่เข้าที่เอ่อที่เข้ากอง
อืมอืม
ทั้ง เสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็วิธีการพูดจากเดิมที่ตลกหกฮาอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
ก็จะต้องลดลดลงบ้าง
เออละครเรื่องนี้ดิฉันว่ามันมีความยากอย่างหนึ่งก็คือว่านี่ก็ต้องคุยกับตัวเองนี่ก็ต้องแบบมาคิดโอ้ยตายแล้วเพื่อนทำงี้เอาแต่ว่าเรารักเพื่อนคือมันมีความยากในหลายๆซีนอย่างของคุณหนุ่มเองยากตรงไหนบ้างคะ
ครับ ผมก็จะแยกในซีนที่ต้อง ทำความรู้สึกกับพลายครับ
อืม
สื่อสารกับพลาย
อืมอืมอืม
ซึ่งค่อนข้างจะมาหลากหลายรูปแบบมาก
ค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นจะมาในเรื่องของ เอ่อเงา
อืมอืม
จะมาในเรื่องของลม
อืม
จะมาในเรื่องของน้
เออ
ำหรือมาในเรื่องของของบรรยากาศรอบๆตัวที่อยู่ๆแล้วคุยแล้วไฟมันดับ
เออเออ อืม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 
หรือว่าจะเป็นการที่เข้ามาคุยกับกับร่างของคน
ค่ะ
ซึ่ง เข้าหมดทุกคน
อืม
ก็ไม่ว่าจะเป็นร่างของตัวเองด้วยร่างของมาร์กี้ด้วย
อ่า อ่า
ร่างของแจ็คกี้ด้วย
ค่ะ
หรือทุกคนในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมคุณ
ก็จะยากตรงนั้น
เพราะฉะนั้นคุณต้องคุยกับพลายมาทุกสถานการณ์มาทุกรูปแบบคุณต้องคุยกับเขาได้หมด
ครับคุยกับพลายแล้วก็ละเมอคุยกับพลายไปด้วย
โอ้ย เยอะนะ
ครับ
คุณกลับบ้านมาคุณมีบ้างไหม
มีอะไรฮะ
มีแบบว่าเผลอคุยเคยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ทบทวนเนี่ยก็กลับไปก็ยังทบทวนว่าที่ทำไปเนี่ย <laughs> ที่ทำไปเนี่ยมันต้องออกมาดีแน่ๆเลย
อ๋อโอเค
ฮะ
ฮะ
เหรอ
บางทีเนี่ยเล่นเป็นสองคนเนี่ย
เออ
ในกระจกมันโผล่มาแต่เป็นตัวเราแต่เป็นพลายซึ่ง
เออเออ
หน้าตาเราตอนนั้นเนี่ยเราเพิ่งไปโดนชกโดนต่อยอะไรมา
อืม
ฟกช้ำดำเขียวพอมองขึ้นมาปุ๊บมันเป็นตัวเราที่เป็นเป็นเป็นพลายเนี่ยมาคุยกับเราในกระจกก็ต้องเล่นเป็นสองคน
เออ เออ
ก็ตอนกลับบ้านก็นั่งคิด ที่ทำไปเนี่ย
มันทำไมฮะ
มันดูดีแล้วใช่ไหม ใช่ซึ่งซึ่งพอคิดดูอีกทีดีนะเ
เออ
ดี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 ฮะ
ออ
เออของตุ้ยอะไรยากตรงไหน
อย่างที่พี่หนุ่มบอกแหละขนาดพี่หนุ่มเจอตลอดเวลาพี่หนุ่มบอกว่ายากเนี่ยผมเนี่ยนานๆเจอทีผมผมเจอ
อืมอืม เอาเวลาคือเจอพลายนี่ทุกคนแบบใช่ไหม
จะต้องมานั่งจินตนาการเองว่าทำอะไรเมื่อกี้ยังเพิ่งคุยกับพี่หนุ่มตอนก่อนเข้ามาเนี่ยว่า
เออเออเออ เออเออ
ผู้กำกับเขานั่งเขานั่งพูดกับพี่หนุ่มว่า จะเอาพลายมาต่อยไอ้ตุ้ยยังไงดีเพราะว่ามันมีอยู่ซีนหนึ่งที่ผม
เออเออ
ต้องโดนพลายต่อยอ่ะเพราะว่าพี่หนุ่ม
เออแล้ว
ทำร้าย
สั่งสั่งไว้ผมแล้วผมโดนทำร้าย
เออเออ
ผมก็ต้องคิดเองว่าผมอาจจะโดนพลายต่อย
ต่อยยังไง
ยังไง
รับแอคเขายังไง
และเลือดอาบเลยนะพี่แม่ครับคือแบบ
ฮะ
เออ
โอ้โหเยอะมากโดนขนาดเนี้
เออ
หนักอ่ะ
ยคือ
แต่คือพลายเนี่ยมาไม่ได้เป็นตัวตน
ไม่เห็น
ใช่
โอ้ก็ต้องเล่นคนเดียว
ครับไอตอนตอนถ่ายเนี่ยไม่มีใครเห็นพลายทั้งนั้นอ่ะผมต้องเห็นพลายอยู่คนเดียว
เออ คุณต้องจินตนาการขึ้นมา
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
และปัญหาคือก็จะไปลงที่ผู้กำกับครับคนทำ
เฮ้ย เออ
ก็คือก็จะต้องไปนั่งใส่พลายว่าจะต่อยไอ้ตุ้ยทางมุมไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออจะยังไง อ๋อ
ครับก็จะเป็นอย่างนั้นซึ่งผมจะเจอน้อยแต่ก็รู้สึก
เออ
เรียสเหมือนกันเพราะว่าผมเคยเล่นอย่างตอนละครผีๆที่ผ่านมาผมเคยเจอแค่เจอผีมาหลอกมาอำแล้วผมก็แค่หนีจินตนาการเองว่าผีอยู่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่อย่างเงี้ยคือเป็นการสัมผัสกันครับ
โอ้ ค่ะ อ่า เออเออ อ่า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  ต้องมี action action กันกับผี
ใช่ใช่
ซึ่งเราก็ต้องคิดจินตนาการเองที่พวกคุณไม่ใช่คนธรรมดานะเนี่ย
ผมก็มานั่งดูนะว่าไอ้ที่เราทำไปเนี่ย
ใช่ฮะ ก็คิดเหมือนกันเขาก็คิดตอนกลับบ้านเหมือนกันนะฮะ
มันดีนะครับผม
เล่นละครเรื่องนี้เล่นกับคุณพ่อด้วยคุณพ่อชุมพร
ครับผมนี่คุณพ่อครับ
ค่ะค่ะคุณทำอะไรไว้กับคุณพ่อคุณบ้างคะ
ผมไม่ทำอะไรคุณพ่อครับแต่แต่
คุณช่างเป็นลูกกันบังเกิดเกล้าจริงๆเลย
ผมไม่ทำอะไรคุณพ่อนะครับ
ก็ได้ข่าวว่าขนาดคุณพ่อคุณยังไม่เว้นคุณยังอำพ่อคุณเละเทะเลย
ไม่ ผมไม่ทำอะไรคุณพ่อเลยแต่คุณพ่อผมเนี่ยทำอะไรกับคนอื่นเยอะมาก
เออ ยังไงอย่างเช่นอะไรบ้างคะ ในเรื่องพ่อเล่นเป็นอะไรในเรื่องพ่อเล่นอะไรเป็นพ่อเป็น
พ่อ พ่อผมเนี่ยต้องเป็นคนมาปราบผมนะฮะ
อ๋อเหรอ
เป็นคุณตาของของเรนเป็นคุณ
ใช่ครับ เป็นคุณตาของ
ของมาก
ตาของมาก
นางเอก
กี้
กี้
ครับผม
เออ
ครับอยู่ฝ่ายเดียวกับตุ้ยคอย
ฝ่ายเดียว
อ๋อพ่อ
ช่วยเหลือ
ผม
เป็นคนดี
ตุ้ย
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
อ๋อพ่อเป็นแนวคนดีเออ
ครับ แล้วคุณพ่อผมก็เขาก็รักบทหมอผีเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วแม่ก็น่าจะรู้ พ่อผมชอบทำลายสมาธิคนอื่น
เหรอเหรออย่างเช่น
อยู่ๆก็จะอยู่ๆก็ กองอาจจะมีเสียงแค่นิดหน่อยแหละ
เออเออ
แต่แต่
มันเป็นซีนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยต้องการสมาธิอะไรอย่างเงี้ย
แต่อาใช่จะเสียอารมณ์ เฮ้ย เงียบเงียบอย่างเงี้ยฮะ
อืม ฮะ
ซึ่งเราอยู่ด้วยแล้วก็ <laughs> อย่างงี้
คือเขาเงียบกันอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อ
มา
แต่ก็จะแบบ
มากกี้จะเป็นมามากี้น่าสงสารมากครับ
นิดนึง
ทำไมอ่ะ
ผมสงสารน้องมากเพราะมากี้ต้องอยู่กับป๋าตลอดเวลา
ครับเข้า
เออเออเออ
แล้วแล้วมากกี้เนี่ยเขาจะมีสมาธิกับการเรียบเรียงบท
ฉากกับพ่อ
อืม
พอนับห้าสี่สามสองมากกี้ก็ต้องพูดบท
อืมอืม
พ่อผมก็จะชอบพูดให้สามสองเงียบ
อ้าว
พอเงียบขึ้นมามากี้ก็ต้องไปนึกบทอีก สงสารกี้มาก
ดิฉันได้ยินมาว่าคุณศรรามคะคุณเจอมากกี้ตั้งแต่วันแรกคุณก็รู้สึกว่าไม่กินเส้นกับน้องเลยเหรอคะ
บ้า
อ๋อ
ข่าวผิดเลยครับ
ยังไงคะ
แฝดแฝดน้องผมครับ
แฝดน้องยังไงคะ
คือคือมากกี้เนี่ยเจอวันแรกเนี่ยเป็นแฝดน้องเลยครับ
เขาเขาเขายังไงมีความผูกพันไงกับคุณ
คือ เขาเขาเกิดวันเดียวกับผมครับ
วันเดียวกันคือวันที่
วันตามวันตามจันทร์อังคารพุธเขาเกิดวันพุธครับ
เออ พุธ
ที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
สิงหาคมครับ
พุธยี่สิบสองสิงหาคมเกิดวันเดียวกันเลย
ครับ
ห่างกันกี่รอบคะ
เยอะฮะ ผมเจอครั้งแรกผมก็แบบว่า เดี๋ยวต้องถามเขาเองดีกว่าเบรกแน่ให้ตื่นเต้น
อ่ะ อ่ะงั้นเดี๋ยวมาเจอกันแล้วกันว่าเจอกันครั้งแรกคุณศรรามทำอะไรกับน้องมากกี้ไปบ้างคนที่เกิดวันเดียวกันวันที่เดียวกันเดือนเดียวกันเขาบอกว่าเป็นแฝดน้องมากกี้จะคานตามศรรามมาทำอะไรอย่างไรบ้างในกองจะปวดอะไรกันหรือเปล่าสักครู่เดี๋ยวกลับมาเงาพรายค่ะ
ครับ
ไม่ได้เกิดมามีทุกอย่าง ไม่ได้เกิดมาดี พร้อมเหมือนใครใคร
ทุกอย่างที่แกมีฉันจะแย่งมาให้หมดไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน หรือคนที่แกรักฉันก็จะแย่งมาให้หมด
ของความรักเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้หรอก
เปิดกองวิกสามค่ะอยู่กับละครเงาพรายนะคะ และตอนนี้มาถึงสองสาวนางเอกของเรากันบ้างแล้วนะคะ สวัสดีค่ะมากกี้และแจ๊คกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะพี่แม่
โอ้ยเมื่อกี้นี่เขาเผาเราเยอะมาก จริง ไม่ได้ดูใช่ป่ะ <laughs> เอาก่อนจะคุยกันถึงว่าเขาบอกว่าคุณเป็นแฝดน้องเลยนะ คุณศรรามเขานั่งอยู่ตรงนี้เขาบอกว่ามากกี้นี่แฝดน้องเกิดวันเดือนปีเดียวกันเลยอะไรเงี้ยเอาปีคนละปี
ใช่ ค่ะ <laughs> วันเดือน
วันเดือน อ่าวันที่เดียวกันเลย
วันพุธที่สองสิงหาใช่
เอ่อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาคุยตรงนี้แต่มาถามก่อนมากกี้รับบทเป็นอะไรในเงาพราย
ค่ะ ค่ะรับบทเป็นเรนค่ะก็เป็นสถาปนิกดูแบบกระฉับกระเฉงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่า อ่าแก่นเซียวเปรี้ยวซ่า
แก่นเซียวเปรี้ยวซ่าแต่ว่าเรื่องนี้นี่จะแบบโตกว่าเรื่องอื่นเพราะว่าทำงานแล้วด้วยค่ะ
อ่า ค่ะ นะแล้วแจ๊คกี้ล่ะคะ
แจ๊คกี้แสดงเป็นพิมพัตราค่ะ
ค่ะ
เป็นเหมือนกับลูกคุณหนูเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 นี่เล่นเรื่องแรกเลย
ได้เรื่องแรกค่ะ
โอ้โหเป็นไงอะละครเรื่องแรกของเราเป็นไงบ้าง
สุดยอดเลย
สุดยอดเป็นยังไงอะ
แต่เขาเล่นเก่งมาก
เหรอเหรอ
คือ
ดีมาก
ละครเรื่องแรกที่หนูเล่นหนูย้อนกลับไปสมัยหกปีที่แล้วเนี่ย
เออเออเออ
หนูรู้สึกว่า
หินเรียกพี่
เราได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของเขา
เหรอ
โอ้โห
เลย
แล้วแจ๊คกี้ใครใครสอนการแสดงหรืออะไรยังไง
หนูก็ไปเรียนที่ค่ายอะค่ะ
อ่า
ที่กับพี่เอ
ค่ายมวยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะเอาที่ค่ายทีวีซีนค่ะ
อ๋อ
แต่เขามีโค้ช acting ส่วนตัว
อ๋อเหรอใครใค่รยังไง
ใช เป็นพี่ที่แบบดูแลเขาจะแบบทุกตอน แจ็คกี้แจ็คกี้จิก
ต้องแบบ
จิกตาตรงนี้นะ
อือหือ
เหรอ
ประโยคโอ้
ใช่
ใครอะใครเป็นโค้ช acting เขาอะ
เขา เขาเป็นผู้ดูแลหนูค่ะเขาเป็นสาวประเภทสอง
เออเออ อ๋อ
ปกติธรรมดาสาวประเภทสองเวลาทำอะไรแล้วจะเกินผู้หญิงสองเท่า
อ๋อ
เวลาเรามองเขาปุ๊บแล้วเราทำตามปุ๊บเราก็จะได้พอดีเป๊ะเลย
หลักรู้แล้วหลักรู้ตัว เออ อ๋อ เงาพรายเรื่องนี้มากกี้เล่นเป็นละครลี้ลับอีกแล้วจากตอนนั้นวายุภักษ์มนตรา
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้มันจะต่างจากเรื่องตอนวายุภักษ์ยังไง
ต่างค่ะเพราะว่าอย่างเรื่องวายุภักษ์เนี่ยจะเป็นผีที่ไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่แค่แบบ
อืมอืม
เป็นหลอนๆตกใจตกใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่น่ารักอันนู้นเป็นแบบแนวกุ๊กกิ๊กน่ารัก
อืม เออเออเออ อ่า กุ๊กกิ๊กอ่า
แต่อันเนี้ยคือเป็นแบบ หลอน
เออ
ต้องบอกว่าหลอนเลยจริงๆแล้วก็น่ากลัวเป็นแบบ
เออเออเออ
ผีแบบเต็ม steam
เหรอ
จริงๆใช
แล้วมันเราเราเห็นในโปรโมทนะเราเห็นแบบมากกี้หันมาแล้วหน้าเขียวหน้าฟ้าด้วยอ่ะคือคนถามว่าเฮ้ยเอามากกี้เล่นเป็นผีเหรอหรืออะไรไง
่ มีคนถามเยอะมากค่ะคิดว่าแบบกี้เล่นเป็นผีหรือเปล่าอันนี้ต้องไปดูในละครเอาเองว่าเป็นยังไงแต่ว่า
เออ เออเออ
ทุกฉากคือจะมีฉากที่เราสองคนเนี่ยโดนพรายเข้าสิง
อ๋อไปโดนหมด
ใช
อ๋อเธอส่องคนก็ไม่เว้นเหมือนกัน
ไม่เว้ย
ตอนที่เราสองคนได้แบบเป็นพรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยเสียงเสียงสองคนมันแบบ
เออเออ
เสียงเล็กและเสียง
อ๋อพอเวลาพลายเข้าเราต้องเปลี่ยนมันต้องไม่ใช่ตัวเอง
ต้องต้องไม่ใช่ตัวเองแล้วแล้วไปดูเทปเนี้ยสักยะท่านนี้
อ๋อ ไม่ได้สิไม่ได้สิ
ผิด
ทำไมไพรแหลมขึ้นมาอย่างนั้นน่ะ
ผิด พายแหลมผิดก็เลยเอาใหม่
เออ เออ เออ
กดเสียงลงกี้กดเสียงลงหนูก็พยายามที่จะกดเสียงแล้ว
อ๋อเราต้องทำเสียงต่ำๆเออ
ใช่ค่ะแล้วแล้วได้ไปฟังเสียงพรายอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเป็นพี่โยกเยกเป็นคนพากย์
อืม อืมอืม
โยกเยกเขาก็แบบ
โอ้โหทุ้มมาก
ทุ้มเราก็แบบน่ากลัว
เออ
แล้วพอเอามาเปรียบเทียบกับเสียงเรา
เอ้าแหมเวลามันเข้าคนละร่างมันก็ต้องเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างใช่ป่ะมันมาตามหลอดเสียงเราถูกไหม
ถูกต้อง
เออ
เป็นพรายที่น่ารักมาก
ล้อเราคุณโดนอะไรคุณโดนเขาแกล้งอะไรบ้างไหม
โดนแกล้งไหม
เออวันแรกอะวันแรก
ต้องวันแรกเลยค่ะ
วันแรกทำไมศรรามทำอะไรกับเรา
หนู ก็หนูก็นั่งนั่งแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วพี่หนุ่มก็เข้ามาใช่ไหมใช่ไหม
อืม เออ เออ
โอ้เฮ้ยใช่ ใช่ใช่อะไรใช่อะไร
เออเออคิดในใจไหมไอพี่คนนี้บ้าหรือเปล่า เราต้องทำงานกับเขาจริงเหรอเนี่ย
นิดนึงค่ะพี่
เขาว่าศรรามเป็นบ้านี่จริงๆด้วยเหรอเนี่ย
นิดนึงหนูก็แบบ ใช่ใช่แล้วแบบเสียงแบบโวยวายอะพี่โวยวายใส่หนูอะหนูไม่เคยเจอหน้าเขามาก่อนแบบ
เออเออเออ อ่าอ่า เออเออ
ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยเราเป็นพี่น้องกันใช่ไหม
เออ
หนูก็พี่น้อง
เออ
พี่น้องอะไร
ฉันไม่เคยมีพี่หน้าอย่างนี้นะ
อ่ะ ไม่ใช่แล้ว
จูฉันออกจากฝรั่งอย่างนี้ ใช่ไหม
แล้วก็ขอดูบัตรประชาชนหน่อยสิ
เออ
เป็นตำรวจหรือเปล่า คือหนูว่ามีคนบอกว่าพี่หนุ่มเนี่ยขี้อำ
เราต้องยังไง เออ
ให้ให้เตรียมตัวไว้ดีๆ
เออเออ
หนูก็แบบว่าเตรียมตัวไว้อย่างดีปรากฏว่าไม่เจอพี่หนุ่มเลยเจอพ่อพี่หนุ่มล้วนๆโอ้ย
เออเออ ยังไง ดูสาเตรียมรับมือศรรามปรากฏเจอพ่อศรรามซึ่งหนักกว่า
เออ
ยังไงพ่อยังไงพ่อยังไง
หนูเข้าฉากกับพ่อประมาณไม่กี่ฉากแรกอะไรเงี้ยค่ะบทยาวมากบทแบบ
เออ เออ
หนูก็ตั้งใจท่อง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 พอห้าต้องขึ้นเลย
เออ เออ
ห้าสี่สามเงียบ
อ้าว
ดังมาก
เงียบหนูก็เงียบไง พ่อบอกเงียบหนูก็เงียบ
อ้าวแล้วไหนเราความจริงเราต้องพูดนี่
หนูก็พูด
เออ
คือหนูโดนแก้ไอ้เงียบดังๆเนี่ยบ่อยจนแบบว่าหนูรู้แล้วเดี๋ยวพ่อต้องเงียบ
พูดเออต้องพูด
พอห้าหนูเก่งแล้วเดี๋ยวเงียบดังๆจะมาห้าสี่สาม
เออเก่งเก่ง
เงียบ
อ๋อเหรอเป็นอย่างนี้นะมีไหมแจ๊คกี้โดนอะไรบ้างไหม
ว่าพี่ตุ้ยส่วนมากเวลาเขาเล่นฉากกับหนูอย่างเงี้ย
อืมอืม
หนูก็จะร้ายกับเขามากส่วนเขาก็จะดีร้ายแต่เก็บนะคะร้ายแต่เก็บทำเป็นคนดีภายนอกดีมากแต่ภายในแบบว่า
เออ เออเออ เออเออ
หืมอะไรอย่างงี้
อื
พี่ตุ้ยเขาก็จะในฉากเขาจะดีกับหนูมากทำอะไรไม่เคยโกรธอะไรอย่างงี้แต่พอ
ม อืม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  อืมอืม
คัดแค่นั้นแหละ หนูพี่สยอง
อ๋อเหรอพูดอย่างนี้ใส่เรานี่ไงมันเป็นความอัดอั้นของเขาอะเนาะที่เขาอยากจะพูดแต่พูดไม่ได้
แล้วเขาก็จะบอกว่าแจ็คกี้นี่ถ้าเป็นความจริงนี่พี่ไม่ทำแบบนี้นะเนี่ย
เออ
ไม่
ค่ะค่ะพี่ตุ้ยมันเป็นในละในละครค่ะ
พี่รัฐเข้าใจพิมพ์นะคะ
แต่ผู้หญิงอย่างพิมพ์ ต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุด
แต่คุณทำแบบนี้ใจให้ผม
เอ็นก็อยากจะรู้เหมือนกันล่ะค่ะว่าพี่ตั้นคือพี่ตั้นคนเดิมที่เรนเคยรักหรือเปล่า
ตอนนี้มาพร้อมกันสี่คนแล้วคุณมีอะไรที่จะเออทำการชำระแค้นอะไรกันไหมคะ
เราสองคนยังกล้าเข้ามาอีกนะครับ ช่วงนี้เราจะกล้าเข้ามาอีกมาร์กี้เขาจะโดนโดนระบายในการใส่ท่าเต้นให้เขาเขาก็จะชอบใจกับคำสลับแมงแช่แว็บเมื่อกี้ที่เขาชอบเพราะเขาชอบ
เออชอบ
เขาชอบผมก็เลยให้เขาใส่ท่าให้ ให้สาวๆ
ไอ้ลองหน่อยนะ
ไม่
นิดนึงเอา
ไม่
อยากเห็น
ต้องทุกคน
รวมรวมรวมไปถึงพี่หนุ่มด้วย
อ่ะคุณศรรามคะ
เฮ้ย
พี่พี่หนุ่มสลับแมง
นิดนึงเอาโอเคอ่ะขอดูหน่อยนิดนึง
เลยนะ
เชิญเชิญเชิญพวกเราอยากดูไหมคะอยากดูนะคะขอบคุณค่ะ
ห้าสี่สามสองสลับแมงแช่แวบ นั่นแหละฮะคือผมสามคนทำไม่หน่อยพี่หนุ่มทำแล้วน่ารักมาก
เพราะว่าพี่เมื่อกี้คุณศรรามเป็นที่ฉันมองไม่ทันจริงๆอันนี้เดินอ่ะคุณตุ้ยคะ
สลับแมงแช่แวบ
ทำไมหนีบขนาดนั้นนะคะ
ดูแบบแล้วดูหน้าพี่หนุ่มให้พี่หนุ่มทำแบบว่ากล้ำกลืนมากไม่อยากเล่น
ดูที่กองสามคนก็จะแบบว่า จะให้ผมแช่แวบให้ได้อะ คือถ้าผมแช่แวบให้เขาเนี่ยเขาจะ
สบายใจ
สบายใจทั้งสามคนมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
คุณต้องทำเพื่อทดแทนค่ะว่านี่เขาก็โดนพ่อคุณอำไว้เละเทะมากเขาก็ไม่รู้จะไปลงกับใครดี
แล้วคนอื่นเขาเซ็งๆกันอยู่สี่คนนะ เขาก็มา
ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อป
ปี้ปั๊บป๊อปปี้ปั๊บ
ไม่ดูแล้วไง
คือ
อันนี้เราชอบอันนี้เราจะปล่อยค่ะอ่ะทิ้งท้ายกันละกันสำหรับนักแสดงเงาพรายนะคะในกองละถ่ายละครมันก็ต้องมีช่วงสนุกสนานบ้างเพราะบางทีมันถ่ายมันเครียดกันเยอะเหมือนกันอ่ะให้ทุกคนฝากกันละกันสำหรับละครเรื่องนี้รวมทั้งแง่คิดจากละครเรื่องเงาพรายด้วยค่ะ
ก็เรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องแรกของแจ๊คกี้ค่ะแล้วก็หวังว่าผู้ชมทุกคนจะชอบนะคะแล้วก็ขอให้กำลังใจแจ๊คกี้ด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้สนุกทุกตอน มากๆสนุกทุกตอนจริงๆค่ะ
จะได้เห็นถึงความเป็นมนุษย์จริงๆครับกับกับการดำเนินชีวิตของคนบนบนโลกนี้นะซึ่งก็ ละครก็เอามาจากชีวิตจริงซึ่งก็จะได้เห็น ทั้ง part ดี part ชั่ว part อะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายนำเสนอออกมาจากตัวละครพวกเราทั้งสี่คนแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายนักแสดงคุณภาพหลายๆท่านครับฝากไปด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เชิญค่ะมากกี้
ก็สำหรับละครเรื่องนี้มีสอนแง่คิดดีๆเยอะเลยอะค่ะ
ค่ะ
เอ่อแค่แบบเริ่มมาตอนแรกก็ก็ได้เห็นว่าความดีความชั่วเป็นยังไงคนที่ทำไม่ดีแล้วจะมีผลตอบแทนอะไรกลับมาอะไรอย่างนี้ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยรับรองว่าสนุกแล้วก็มันแน่นอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เชิญค่ะพี่หนุ่มค่ะเชิญ
ครับทุกวันจันทร์อังคารครับหลังข่าวภาคค่ำนะครับเงาพรายแน่นอนครับ
วันนี้นะคะขอบคุณนักแสดงจากเงาพรายทั้งสี่คนมากค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ ติดตามละครเงาพรายได้นะคะเริ่มวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะสนุกสนานและมันแน่นอนค่ะวันนี้พวกเราทั้งหมดลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ขอฝากละครเรื่องเงาพรายกันละกันเรื่องนี้เนี่ยฮะ จะมีความสนุก ในเนื้อเรื่องด้วยแล้วก็ให้สาระด้วย นะคะก็เป็นละครที่ทีวีซีน อยากที่จะให้ทุกคนได้ดู ละครแนวทีวีซีเนี่ยยังไงก็แฝงอะไรอยู่แล้วนะคะ เรื่องนี้สนุกแล้วก็ทุกคนตั้งใจทำทำงานกับชิ้นนี้มากๆฝากด้วยกันแล้วกันค่ะรับรองสนุกแน่
ไม่ได้เกิดมามีทุกอย่าง ไม่ได้เกิดมาดีพร้อมเหมือนใครใคร ไม่ได้มีค่าคู่ควรเหมือนใครใคร บางคน ไม่ได้